สวัสดีค่ะ ฌม DIY ค่ะ วันนี้มากันในธีมฮัลโลวีนนะคะ จริงๆ อันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ มันคือแค่เป็นลูกอมละลายค่ะ แล้วเราก็มาตกแต่งให้เป็นรูปผี เผื่อใครยังไม่มีไอเดียทำลูกอมแจกเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปทำได้นะคะ สิ่งที่ต้องมีนะคะ อย่างแรกก็ลูกอมค่ะ เป็นลูกอมแบบใสๆ แข็งๆ ค่ะ อย่างยี่ห้อนี้ค่ะ Fox ฮาดบีท หรือว่า โอเล่ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้องมีไม้ไอติมนะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ถาดรองอบ แล้วก็กระดาษไขนะคะ หรือ parchment paper ค่ะ รองเอาไว้ แกะลูกอมแล้วก็วางลงไปบนไม้ไอติมเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมันไปละลายในเตาอบนะคะ ใช้ไฟประมาณ 160 องศาค่ะ อบประมาณ 3-4 นาทีเราก็จะเริ่มเห็นลูกอมละลายแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ให้เอาออกมาเลยค่ะ พอเอาออกมาแล้วก็รอให้มันเย็นนะคะ แล้วค่อยจับขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ยี่ห้อ Fox มันสีอ่อนค่ะ อันนี้ลองใช้ ฮาดบีท ทำดูนะคะ นี่ค่ะ ละลายแล้วขาดขาดเกินเกิน พี่เมี่ยวก็เลยหยิบไม้นะคะ พลิกอีกข้างหนึ่ง เพราะตอนที่เพิ่งเอาออกมามันยังละลายอยู่ค่ะ เราสามารถแก้ไขได้นิดหน่อย อันต่อมารวม 3 ยี่ห้อเลยค่ะ ข้างบนสุดเป็น โอเล่ ฮาดบีท แล้วก็ยี่ห้อ Fox ค่ะ เป็นแบบไล่สี นี่ค่ะ ออกมาแล้ว จะเห็นว่ายี่ห้อโอเล่นะคะ ละลายช้าสุดเลยค่ะ แต่ว่าพอออกมาเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ เมื่อลูกอมทั้งหมดเย็นตัวหมดแล้ว เราก็เอามาใส่ถุงรัดหนังยางเลยค่ะ นี่ค่ะผลงานทั้งหมดเละๆเทะๆนะคะ แต่ว่าก็น่ารักดีค่ะ แปลกๆ แต่ละอันก็มีชิ้นเดียวบนโลกแน่นอนเลยค่ะ ทีนี้ก็เอามาตกแต่งในธีมฮาโลวีนเลยค่ะ เอาปากกาดำนะคะ แบบปากกาเขียนซีดีอะค่ะ มาวาดค่ะ อันนี้ก็ช่วยใช้จินตนาการหน่อยนะคะ พี่เมี่ยวคิดว่ามันคล้ายๆปลาค่ะ ก็เลยวาดอย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นแม่มด อันนี้ก็ผีตาเดียวค่ะ ก็ถ้าใครอยากหากิจกรรมเล่นวันฮาโลวีนก็ลองเอาไปทำเล่นกันได้นะคะ สนุกดีค่ะจบแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบงาน DIY สนุกๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ฌมดีไอวาย มีวิดีโอใหม่ทุกสัปดาห์ค่ะ อย่าลืมติดตามเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ ChomDIY ด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอวิธีทำดินญี่ปุ่นใช้เองก็คลิกด้านบนนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย